สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ
ตัฟซีรอัลกุรอานโดย อาจารย์มูฮัมหมัดอาลี นัดวี
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับกลับมาเช่นเคยนะครับในช่วงของการ ศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของอัลกุรอานนะครับที่เราก็ เข้าใจตรงกันเหมือนกันนะครับว่า กุรอานคือธรรมนูญนะครับกุรอานคือทางนำนะครับของมวลมนุษยชาติดังนั้นสิ่งที่เราตอกย้ำและก็เราบอกกันต่อเนื่องนะครับในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธานะครับเป็นมุสลิมที่ได้ปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์นะครับเราจึงต้อง ใช้เวลาของเราในช่วงนี้นะครับใช้เวลาของเราในช่วงที่เรามีความสามารถ นะเรามีโอกาสนะครับเรายังได้มีการตักเตือนซึ่งกันและกันทั้งหมดเหล่านี้นะครับมาศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของอัลกุรอานนะครับผมก็ขอเรียนย้ำต่อเนื่องนะครับว่าอยากให้เรานั้นได้ นำอัลกุรอานนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการ ดำเนินชีวิตรายวัน นะครับของพวกเราทุกๆคนนะฮะไม่ว่า <coughs> เราจะทำอาชีพอะไรเราจะอยู่ที่ใดนะครับก็อยากให้สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับในระบบหรือในการดำเนินชีวิตของพวกเราทุกๆคนนะครับครับพี่น้องครับวันนี้เริ่มซูเราะห์ใหม่นะครับเป็นซูเราะห์อัลฆอฟิรนะครับหรือซูเราะห์มุมินนะครับในยุสที่24นะครับก็เป็นเริ่มต้นซูเราะห์ใหม่นะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมฮามีมตันซีลุลกิตาบิมินัลลอฮิลอาซีซิลอาลีมนะซูเราะห์นี้อีกหนึ่งซูเราะห์นะครับที่ขึ้นต้นด้วยฮุรุฟมุกอตอะตนะครับก็คือเป็น ฮุรุฟที่ไม่มีใครทราบความหมายที่ชัดเจนนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับดังนั้นสิ่งนี้นะครับเราก็ให้รู้ว่าพระองค์นั้นได้ขึ้นต้นซูเราะห์ฮามีมนั้นมีหลายซูเราะห์ด้วยกันที่เราผ่านๆมานะครับต่อมาก็บอกว่าตันซีลุลกิตาบิมินัลลอฮิลอาซีซิลฮะกีมสิ่งสำคัญนั้นก็คือซูเราะห์นี้ กุรอานนะครับคัมภีร์เล่มนี้นะครับถูกประทานลงมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะผู้ทรงอำนาจนะครับแล้วก็ผู้ทรงรอบรู้นั่นหมายความว่าในกุรอานเล่มที่เราศึกษาในกุรอานที่เป็นวะฮยูที่มาจาก อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ส่งมาให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและมาบอกกับพวกเราทั้งหลายนั้นนะครับไม่ได้แบบในกอเขียนขึ้นไม่ได้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะที่มาประชุมกันแล้วก็วางนโยบายร่างกฎหมายข้อบัญญัติไม่ใช่ ทั้งหมดเหล่านี้ถูกประทาน นะครับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงผู้ทรงอำนาจผู้ทรงรอบรู้นะแน่นอนครับว่า สิ่งใดก็แล้วแต่ที่ถูกกล่าวถูกสั่งใช้ถูกบอกเป็น ข้อคิดต่างๆในอัลกุรอานล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ กับผู้ศรัทธาทั้งสิ้นนะครับดังนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับอัลลอฮ์ทรงรู้นะครับว่าอะไรที่มันจะเป็น ข้อคิดมันจะเป็นบทเรียนมันจะเป็น สิ่งที่จะทำให้มีเกิดจิตสำนึกเกิดขึ้นกับมนุษยชาตินั้นพระองค์ก็ได้บอกไว้ในอัลกุรอานนะครับ กอฟิริซามิวะกอบิลิตเตาบิชะดีดิลอิกอบิดิตเตานะฮะอันนี้แน่นอนนะครับก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะบอกถึงว่าพระองค์นั้นผู้ทรงอภัยในบาป ผู้ทรงตอบรับนะครับการ เตาบะห์ตัวการลุกกระโทษนั้นให้เรารู้ว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะผู้ทรง อำนาจนะผู้ทรงรอบรู้นะครับ พระเจ้าเพียงองค์เดียวที่ บอกเลยนะครับว่าคุณลักษณะของพระองค์ก็คืออภัยโทษ เราถ้าหากว่า จะได้ มีข้อผิดพลาดในชีวิตในการปฏิบัติอย่าเพิ่งน้อยเนื้อต่ำใจอย่าเพิ่งมองตัวเองว่าเราเนี่ยโอ้โหคงไม่สามารถที่จะ ทำนู่นได้ทำนี่ได้อย่าพึ่งครับพี่น้อง ให้เราย้อนกลับมาดูว่าในอายะห์กุรอานบอกชัดเจนยืนยันชัดเจนว่าพระองค์ผู้ทรงอภัยในบาป บาปจะใหญ่แค่ไหนบาปจะมีล้นมือขนาดไหนบาปจะมีตลอด30 ปี40 ปี50 ปีหรือแม้กระทั่ง 80-90 ปีก็แล้วแต่นะครับบาปที่เราทำมานะพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะ พร้อมที่จะอภัยโทษให้ เป็นผู้อภัยโทษในบาปทั้งหลายนะครับเพราะอะไรเนื่องจากว่าถ้าเราสำนึกถ้าเรา มีความตั้งใจมีความเชื่อมีความศรัทธา นะในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพระองค์ก็บอกต่อนะครับวะกอบิลิตเตาบก็คือเป็นผู้ที่ตอบรับนะ การลุกกระโทษของบ่าว นะวันนี้เราต้องย้อนมาดูตัวเรานะว่าผิดพลาดแล้วทำไง นะ เรารู้ว่าข้อนี้ไม่ดีเรารู้ว่าเราผิดพลาดมาเรารู้ว่าเราอาจจะเชื่ออาจจะทำอะไรที่มันขัดต่อหลักการ นะครับเป็นข้อห้ามในหลักการนะครับอย่าคิดว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอย่าคิดว่าเดี๋ยวถึงวันนั้นค่อยไปแก้ตัวเอาไม่ใช่เลยพี่น้อง นะ ให้ย้อนกลับมาดูในอายะห์กุรอานพระองค์บอกนะครับพระองค์เป็นผู้ทรง ตอบรับ การลุกกระโทษนะการขออภัยโทษ นะครับการกลับตัวกลับใจของบ่าวของพระองค์ ชาดีดุลอิกอบิดิตเตาลนะครับและแน่นอนแหละครับพระองค์ผู้ทรง เต็มไปด้วยเขาเรียกว่าผู้เต็มพร้อมในเรื่องของบทลงโทษที่ เขาเรียกเจ็บปวด ที่รุนแรงนั่นหมายความว่าถ้าหากว่าเราเป็นผู้ที่ไม่สำนึกไม่คิดแล้วก็ไม่ ทบทวนตัวเองว่าข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นสิ่งที่มันไม่ดีที่เราทำมานะครับแล้วเราก็ยังปล่อยปละละเลยเฉยเมยทั้งที่มีการเตือนมีการบอกกล่าวกันอย่างต่อเนื่องนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับ มันเป็นอะไรที่เราจะต้องบอกตัวเองเสมอนะครับ ว่า เมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ เปิดโอกาส ให้เราได้มีเจอกับคนโน้นคนนี้นะครับมีเนี่ยรายการนะครับมีโซเชียลที่เราสามารถที่จะ ทบทวนสามารถที่จะฟังสามารถที่จะศึกษาหารือปรึกษาหารือได้หมดเลย เราทำไหมเราปฏิบัติหรือเปล่าข้อนี้แหละครับถ้าหากว่าไม่ลุกกระโทษไม่ขออภัยโทษ นะครับ พระองค์ได้บอกว่าชะดีดุลอิกอบิดิตเตาลนะครับดังนั้นสิ่งที่ พระองค์ได้บอกได้ย้ำเตือนนั่นก็คือการลงโทษการคิดบัญชี นะอย่างรุนแรงนะครับอย่างเต็มเขาเรียกเต็มคาราเบลเลยนะเต็มพิกัด ไม่ว่าจะไม่มีการลดหย่อนผ่อนโทษถ้ามาดแม้นว่าณวันนี้วินาทีนี้ในดุนยานี้ตอนที่เรามีโอกาสเราไม่สำนึกเราไม่คิดจะเตาบะห์ตัวไม่คิดจะกลับตัวกลับใจไม่คิดลุกโทษต่ออัลลอฮฺสลานะครับละอิลาฮะอิลลาฮูไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ ความหมายกำลังจะบอกว่าไม่มีใครไม่มีพระเจ้าองค์ใดไม่มีสิ่งใดที่ควรจะสักการะภักดีควรจะเคารพภักดีควรจะ ทำอามัลอิบาดะห์จะเชื่อฟังปฏิบัติตาม นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น นะวะอิลัยฮิลมะซีรยังพระองค์คือการกลับคืน ให้รู้ว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในโลกดุนยานี้แบบใดไม่ว่าเราจะมีอาชีพใดไม่ว่าเราจะทำงานใดให้พึงสำนึกว่าเราก็ต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความเก่งครับ มีสุขภาพที่ดีครับ มีทุกอย่างพร้อมมูลในโลกนี้ครับแต่สุดท้ายอะไร นะสุดท้ายเราต้องกลับถูกไหมฮะสุดท้ายเราต้องทิ้งมันสุดท้ายเราต้อง ลาจาก ข้อนี้พี่น้องครับ ไม่มีใครปฏิเสธเลยว่าจะไม่ถึงวันนั้น แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าหลังจากดุนยานี้ไปแล้วนี่แหละครับเนี่ยแหละมีข้อสงสัยมีข้อขัดแย้งมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนว่า บางอาจจะคิดว่าจากโลกดุนยานี้ไปแล้วหมายถึงเสียชีวิตแล้วก็จบกัน นะแตกสลายกันไป แต่หลักการของอัลอิสลามบอกในอายะห์กุรอานบอกว่าอิลัยฮิลมาซีรอย่างพระองค์คือการกลับคืนนั่นหมายความว่าถ้าเราจากโลกดุนยานี้ไปแล้วมันไม่ใช่จบแค่นั้นเราจะกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้สร้าง พระเจ้าที่แท้จริงผู้ที่ให้เราทุกสิ่งทุกอย่างในโลกดุนยานี้กลับไปเพื่อจะได้รู้ว่าเราได้ใช้ได้ปฏิบัติได้ทำอะไรกับเนี้ยหมัดกับความเมตตาที่พระองค์ได้ประทานให้หรือไม่อย่างไร นะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายมุสลิมเราทุกคนจึงต้องตระหนัก นะครับ ที่จะต้องกลับมาทบทวนนะอย่ามองอย่าน้อยเนื้อต่ำใจอย่าคิดว่าบาปของเราเราทำมาเยอะนะเราจะขออัลลอฮ์คงไม่อภัยโทษอัลลอฮ์คงไม่รับการตอบะห์ตัวอัลลอฮ์คงอย่า นะ อันนี้ข้อยืนยันแล้วนะครับในอายะห์กุรอานนะพระองค์เป็นผู้ทรงอภัยในบาปพระองค์เป็นผู้ทรงรับการลุกโทษแต่ถ้าไม่ทำล่ะและถ้าไม่สำนึกล่ะและถ้าไม่นั่นล่ะครับจะไปคุยกันตรงนู้น จะไปแก้ตัวกันตรงนั้นจะไปถึงเวลานั้นเดี๋ยวฉันจะจัดการเองฉันจะคุยเองฉันจะยื่นหลักฐานอะไรก็มีอะไรเองเนี่ยนะ พระองค์บอกชะดีดุลอิกอบิดิตเตาพระองค์จะเป็นผู้คิดบัญชีอย่าง เจ็บปวด นะครับและไม่มีแน่นอนนะไม่มีการลดหย่อนผ่อนโทษไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับดังนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่บอกเพื่อให้เรานั้นได้ตระหนักนะครับมายุจาดิลูฟีอายาติลลาฮิอิลลัลลซีนะกะฟะรูข้อนี้ชัดเจนนะครับเพื่อให้เรารู้ว่าการเถียงการโต้แย้งนะครับในการเป็นพระเจ้าของอัลลอฮ์ในการคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ในโองการต่างๆที่อัลลอฮ์ได้ประทานให้ผ่านท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คนที่โต้แย้งคนที่ไม่เห็นด้วยคนที่มี เขาเรียกว่า มีเหตุผลนะครับมีคำ ต่างๆนานาที่เราเห็นในดุนยานี่นะครับ นะ ยกตัวอย่างนะครับง่ายๆเลยยกตัวอย่างว่า ในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกว่าห้าประการที่ไม่มีใครรู้นอกจากอัลลอฮ์ ถูกไหมครับ หนึ่งในนั้นอะไรครับไม่รู้ว่าในครรภ์ของมารดาเป็นอย่างไรในครรภ์ของสตรีหรือมารดานั้นเป็นอย่างไรไม่รู้ว่าฝนจะตกเมื่อไหร่ นะวันนี้เรามีข้อโต้แย้งนะเขารู้แล้วว่าในครรภ์เป็นอะไรหญิงหรือชายเห็นไหม ไม่เรารู้แล้วฝนจะตกเมื่อไหร่ พี่น้องลองดูให้ชัดเจนนะ ไม่มีใครรู้ นะแต่เวลาเราพูดมาก็อัลตราซาวด์มันดูได้นะครับกรมอุตุเขาบอกได้ เขาคาดคะเนคาดว่าน่าจะนะครับแล้วก็ในครรภ์ของบรรดาเมื่อมันปฏิสนธิเรียบร้อยเมื่อมันเป็นเริ่มเป็นตัวเป็นอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับถึงจะบอกได้ว่าเป็น ว่าเพศหญิงหรือเพศชาย ถูกไหมฮะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีอันนี้บอกไม่ได้แน่นอนนะครับดังนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับอัลลอฮฺได้บอกว่ามายุจาดุลฟีอายาติลละห์ ไม่มีใครที่จะมาโต้แย้งโต้เถียงในโองการต่างๆของอัลลอฮ์นะครับนอกเสียจากผู้ที่ไม่ยอมรับ ผู้ที่ปฏิเสธไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นพี่น้องเห็นนะครับว่าการยอมรับว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้านั่นหมายความว่าสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮ์บอก ถึงแม้ว่าเรายังพิสูจน์ไม่ได้ยังไม่เห็นยังไม่รู้ เราก็จะไม่ปฏิเสธเราก็จะไม่โต้แย้งเราก็จะไม่สงสัยเราก็จะไม่คิดว่าจริงหรือใช่หรือไม่ นะครับแต่เราจะศรัทธา เราจะยอมรับ นะโดยที่สังคมโลกจะบอกอย่างไร ว่าเชื่อแบบหลับหูหลับตาเชื่ออันนี้ไม่ได้เชื่อนะแต่อันนี้ศรัทธา อันนี้ไม่ได้เชื่ออันนี้คือศรัทธาด้วยอีมาน นะครับซึ่งแน่นอนครับมันสูงสุดมันเป็นสิ่งที่หรือมันเป็นความเข้าใจหรือการศรัทธาที่สูงสุดความเชื่ออันสูงสุด ถ้าเชื่ออะไรที่พิสูจน์ได้มันก็เป็นปกติแล้วครับเพราะพิสูจน์ได้ก็ต้องเชื่ออยู่แล้วถูกไหมฮะแต่อันนี้เนี่ยเราศรัทธามันเป็นอะไรที่เหนือคำว่าเชื่อ นะครับ เราจึงต้องทำไมต้องมาเอาอัลกุรอานมาศึกษาทำไมเราต้องศึกษาเรื่องศาสนาเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้จะนำพาให้เราเข้าใจถึงบริบทของการเป็นบ่าวถึงบริบทถึง การเป็นพระเจ้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเราไม่ควรที่จะต้องมีข้อสงสัยในคำสั่ง ในข้อห้าม นะฮะ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับอีมานครับตัวเดียวเลย ดังนั้นเมื่อเราย้อนไปในอดีตเราจะเห็นว่าเหล่าบรรดาซอฮาบะห์นี่นะครับไม่มีโอกาสได้เรียนเขาเป็นทาส ไม่มีโอกาสได้ศึกษาครับเพราะว่ายังแอบเรื่องของการรับอิสลามอยู่ยังหนี ไม่พ้นจากการ เขาเรียกทรมานของ เราศัตรูแต่ทำไมเขาเชื่อมั่นในขณะนั้นด้วยกับอีมาน ด้วยกับอีมานครับ ถามว่ามีใครเห็นสวรรค์มีใครเห็นนรกไม่มีครับแต่เชื่อมั่นแล้วศรัทธาเพราะนี่คือการศรัทธาอันลึกซึ้งต่อพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงนะครับ อิลลัลลดีนะกะฟะรูฟะลายักรุรกะตะกัลลุบุฮุมฟิลบิลาด และข้อนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ข้อเตือนสติพวกเราทุกๆคนนะครับที่บอกว่า <coughs> อย่าได้ให้ สถานการณ์อย่าได้ให้ การเมืองหรือการอยู่การสถานการณ์ของโลกแต่ละยุคแต่ละสมัยที่หมุนเวียนเข้ามานั้นมาหลอกลวงมาเปลี่ยนมาผันหัวใจของท่านให้ออกนอกกับการศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับกุรอานนี้ 1,400 กว่าปีนะ บอกมาแล้วครับว่าทุกสถานการณ์ทุกหัวเมืองต่างๆที่มีการกระแสของค่านิยมมีการปกครองแบบอะไรก็แล้วแต่นะครับมีการ เชื่อมั่น มีความสะดวกสบายนะครับมี เรื่องของปัจจัยต่างๆที่มนุษย์ในแต่ละยุคแต่ละสมัยมีความต้องการ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าฟะลายักรุรกะตะกัลลุบุฮุมฟิลบิลาดอย่าให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นในหัวเมืองในเมืองต่างๆในสังคมเนี่ยนะครับ มาหลอกลวงท่านมาเปลี่ยนแปลงท่านมาผันเผพวกท่านทั้งหลายออกจากการอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ข้อนี้พี่น้องครับมันเกิดขึ้น มันมีอยู่ในสังคม มันอยู่ที่ว่าอีมานของเราการศรัทธาของเรามีแค่ไหน ความเชื่อมั่นการมั่นใจในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรามีมากแค่ไหน นะครับเราไม่ได้บอกว่าไม่มีแต่การมีมากแค่ไหนมีพอที่จะต่อต้านมีพอที่จะไม่ให้ สังคมไม่ให้ วัฒนธรรมไม่ให้สิ่งต่างๆที่มันอยู่ในวินาทีนั้นเนี่ยมาหลอกลวงเรา มาชี้นำเรา มาเปลี่ยนแปลงอีหม่านของเราตรงนี้แหละครับเราต้องบอกตัวเองเสมอ ทำไมถึงบอกอย่างนี้พี่น้องครับลองดูครับทุกคนอยากให้ลูกเป็นคนดี ใช่ไม่ใช่ อยากให้ลูกนั้นเป็นลูกที่ซอและ ทุกคนก็อยากหมดแล้วครับแต่วันนี้ทำไมครับ ทำไม เยาวชนของเราจึงไม่เป็นอย่างที่เราอยากจะได้ ไม่ใช่หรือบางทีก็ต้อง สังคมบอกต้องแบบนี้สังคมบอกต้องมีอย่างนั้นสังคมบอกต้องมีอย่างนี้เราก็คิดว่าใช่ แต่เราไม่เคยนึกเลย <coughs> ว่าเรียนศาสนาไม่มีใครเลยครับ คนที่อยู่ <coughs> ในศาสนาของอัลลอฮ์ไม่มีใครเลยครับที่จะ ท้อแท้ต่อชีวิตท้อแท้ต่อความยากลำบากไม่มีใครเลยครับที่จะบอกว่า ชีวิตเรานั้นจะต้อง มีบ้านหลังใหญ่ๆมีเงินเดือนสูงๆนะครับมี เรื่องอุปโภคบริโภคที่สมบูรณ์แบบเหมือนคนนั้นเหมือนคนนี้ไม่มีเลยครับหมายถึงคนที่มีอีมานนะครับมีศาสนาและมีอีมานนะครับ เขามีแต่บอกว่าทำอย่างไรให้เรานั้นเป็นที่รักของอัลลอฮ์ทำอย่างไรให้เราเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ทำอย่างไรให้เราทำสะสมคุณงามความดีให้มากๆดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ นะเราถูกหล่อหลอมจากสังคมที่เราอยู่ว่าจะต้องมีนั่นจะต้องเป็นนี่นะฮะต้องมีเอกสารนั่นต้องมีเอกสารนี่แล้วเราก็พยายามจนกระทั่ง เยาวชนของเราลูกหลานของเรานะครับ หันหลังให้กับเรื่องของศาสนา นะครับเพราะคิดว่าการเรียนศาสนามันจะทำให้ทำไมเราไม่ทันสังคม วันนี้ทำไมครับเขาบอกเด็กต้องเรียนไอ้นี่ต้องมีสมาร์ทโฟน ต้องมีนั่นต้องมีนี่มันกลายเป็นปัจจัยที่ไม่มีไม่ได้ไปแล้ว เห็นไหมฮะ แต่ทำไมวันนี้เราถึงไม่ปลูกฝังว่าลูกของเราต้องมีศาสนาลูกของเราต้องมีหลักการลูกของเราต้องมีอีมานไม่มีครับเพราะทั้งหมดเหล่านี้มันจับต้องไม่ได้มันอยู่ในหัวใจ ที่ศรัทธาอันแรงกล้าและเราก็ยืนหยัดและมั่นใจในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้บอกว่าฟะลายักรุกะตะกอลลุบุมฟิลบิลาดในอีกหะดีษหลายๆหะดีษที่บอก ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ามาอัคชาอะลัยกุมุลฟักรอว่าฉันไม่กลัวเลยว่าความจนจะมาเจอกับพวกท่านทั้งหลาย จะพวกท่านจะประสบกับความยากจนไม่กลัวนบีไม่ได้กังวลวะลากินอัคชาอันตุบสตดุนยาอะลัยกุม เอากามากอละอะลัยฮิสศอลาตุวะสสลามแต่ที่พะวงที่วิตกที่กลัวก็คือกลัวดุนยาเนี่ยจะแผ่อิทธิพลอำนาจความเจริญศิวิไล นะครับ นะมายังพวกท่านทั้งหลายและสุดท้ายก็จะทำให้นะพวกท่านทั้งหลายนะตกอยู่ในภาวะความหายนะเหมือนอย่างที่คนชนก่อนหน้านี้นี่คือสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นของดุนยาและยังมีอีกหะดีษหลากหลายนะครับที่บอกถึงดุนยาที่มันล่อลวงหลอกลวงความหมายก็คือว่าสังคมนั้นๆนะฮะ การเป็นการอยู่ร่วมในสังคมวัฒนธรรมการเป็นอยู่ นะฮะ วันนี้เราต้องต่อสู้กับอะไรพี่น้องครับวันนี้เราทำไมต้องมาศึกษาเพราะกุรอานบอกไว้เมื่อ 1,400 กว่าปีรู้เข้าใจ เราจะได้มั่นใจในสิ่งที่เราปฏิบัติ นะฮะไม่ต้องไปเทียบไปวัดไม่ต้องไป เทียบกันว่าอะไรดีกว่าอะไรไม่ต้องเลยครับมั่นใจว่าศาสนาดีที่สุดจบอัลฮัมดุลิลละห์ มั่นใจว่ากับคนที่มีอีมานคนที่ศรัทธาคนที่เรียนศาสนาคนที่สอนศาสนาดีที่สุดจบ ใครจะว่าอย่างไรใครจะบอกอย่างไรนั่นเป็นคำพูดความคิด วิสัยทัศน์มุมมองของมนุษย์ร่วมโลกของเรา นะครับ แต่สิ่งที่อัลลอฮ์บอกกับเรานั่นก็คือว่าให้เรานั้นเข้าใจให้เรานั้นยืนหยัดในอีมานและการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยแบบไม่มีข้อกังขาไม่มีข้อโต้แย้งไม่มีข้อสงสัยใดๆจะกินได้หรือจะทำได้หรือจะอะไรหรือ นะสิ่งต่างๆเหล่านี้พี่น้องครับต้องอาศัยอีมานที่แท้จริงในหัวใจของมนุษย์ทุกๆคนที่มีนะครับและเราจะเข้าใจถึงคำสอนคำบอกที่กุรอานได้บอกเอาไว้นะครับครับพี่น้องครับเวลาหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มูฮัมหมัดอาลี นัดวี
ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่
ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม